เซอร์ไพรส์เพราะว่าคือเราทำโตเกียวมิวสิกมารอบที่ 16 แล้วเนาะ
อืม
รอบนี้เราก็เลยเป็นวันเกิดของผมด้วย
อืม
วันที่ 12 มิถุนายนนี้ก็เลยเอ๊ะ
อืม
มันมีวันนี้วันที่ 5 เนี่ยมันบ้างพอดี เราก็เลยล็อกคิวล่วงหน้าค่อนข้างนานอยู่
อืม อืม
ก็เลยเอา โตเกียว Special เกี่ยวกับ The Home สร้างความสามัคคีในค่ายเพลง
อืม
โดยที่ดึงความดราม่าดึงอะไรทุกอย่าง มาใส่กันแบบยุ้มด้วยกันน่ะ
ก็คือเหมือน เหมือนให้เด็กได้มาเปิดใจมีอะไรคับข้องใจหรืออะไรก็คือมาพูดกันหมด่เลย
ใช ร้องไห้กันระนาวเมื่อกี้แบบ
เออ
บีบคอกันระนาว แต่ว่าก็จบได้สวยเพราะว่าเราให้ข้อคิดด้วยว่า
เออ อืม
เนี่ยเหมือนแอบจะเหมือน ถ้าเรายุคก่อนจะเป็นโซตัสแบบ
อืม
มหาลัยใช่ไหมแต่อันนี้คือไม่ใช่โซตัสอันนี้คือเป็นการ
อ่า
เหมือนแอบจะมีกลิ่นโซตัสนิดนึงแต่ไม่ใช่ แต่คล้ายๆกัน
เออ อืมเพราะว่า
แต่ไม่มีความรุนแรงครับ
อารมณ์กิจกรรมของเราวันนี้มัน feel เหมือนเรียลิตี้เลยนะ
เรียลิตี้เพราะมีกล้องทุกจุด
เออ
บางคนก็แอบเกือบลงถอดกางเกงในอะไรเงี้ยมัน คือเพราะเรามีกล้องทุกจุดยกเว้นในห้องน้ำ คือทุกจุดในบ้านหลังนี้มีกล้องหมดเลย
เออ เออ
บางคนก็นอนอ้าปากว่าคือต้องเห็นหมด
เออ อันนี้ทำไมเราถึงอยากจะทำให้มันออกมาเป็นแบบนี้อะบิ๊ก
เพราะว่าคุยกันว่า เอ๊ะ ผมชอบความแปลกใหม่
เออ
จะไม่มานั่งกินเหล้ากินยาให้คนดู คือกลุ่มปิดจะไม่ใช่มานั่งร้องคาราโอเกะมองมาเงให้คนดูหรือว่า
อ่า อืม
เมาเหล้าเมายาไม่เอา เราต้องกลุ่มปิด
อืม
129 บาท ให้เขามาดูความสร้างสรรค์
อืม
เขาจ่ายมาเพื่อต้องการให้เด็กของเราแต่ละคนพัฒนา
อืม
ไม่ได้จ่ายมาเพื่อมาดูและสร้างสรรค์แบบกินเหล้ากินยาว่ายน้ำอะไรไม่เอา
อืม
ก็เลยอยากทำแบบนี้ให้มันรู้สึกว่า
เออ
เออ เขาซื้อบัตรแต่ละบัตรแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงดีนะ มันดีขึ้นนะ
อืม
อะไรเงี้ยก็เลยทำอันนี้ขึ้นมา
บิ๊กมันเหมือนทุกอย่างเราพยายามจะแบบทำคอนเทนต์ในแต่ละครั้งให้มันแตกต่าง อันนี้เราเป็นคนคิดคนเดียวหรือว่าเรามีคนช่วยคอยที่แบบทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้
ก็มีฝ่ายเบื้องหลังช่วยอยู่ ถ้าเราคนเดียวก็อาจจะไม่
อืม
เป๊ะขนาดนี้ แต่ทุกอย่างไอเดียเราก็เกิดจากเราแหละว่าเออเราอยากได้ประมาณนี้เนาะ
อ่า
เราอยากทำการตลาดประมาณนี้
อืม
แล้วก็โยนการบ้านให้กับต่างๆ น้องโกกีบ้างหรือฝ่ายแบบ
อืม
creator อะไรเงี้ยก็คิดช่วยกันครับ
อืม เพราะหลายคนเขาชื่นชมเราเรื่องในการทำคอนเทนต์มาก ยิ่งแบบ EP นี้คือมันเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์แปลกใหม่มาก
ใช่ ถ้าคอนเทนต์ต้องยกให้ผมอยู่แล้ว ตอนนี้
<laughs> อ่ะ แล้ววันนี้ทำไมถึงขาดสมาชิกไปอีกหนึ่งคน
น้องคอปเตอร์ไม่ได้มาเพราะว่าน้องก็โดนพักงานนะที่บอกพักงานคือพักการเดินสาย
อ่า
แต่การทำงานในเรื่องของคอนเสิร์ตน้องยังมีเหมือนเดิมเอ้ยในเรื่องของซิงเกิลน้องมีเหมือนเดิม
อ่า อ่า
กลุ่มปิดซิงเกิลน้องก็มีเหมือนเดิม แค่น้องไม่ได้มาเดินสายในการเดินทางต่างจังหวัด
อืม
และนอนค้างคืนที่ไกลๆอะไรเงี้ยครับน้องจะไม่ได้มา
อืม เพราะเมื่อกี้ในไลฟ์สดที่เราทำกลุ่มปิดเนอะมันก็จะมี feedback จากแฟนคลับน้องเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มีน้องมาอะไรอย่าง
ถามหาบ้าง
อ๋อ
เงี้ย
ก็มีถามมาบ้างแต่เราก็ตอบไปแล้วว่าน้องไม่ได้มาตั้งแต่วันแรก ก็จะไม่ตอบอีก
อืม เออ อันนี้คือความตั้งใจของเราเลย
เพราะว่า ความตั้งใจคือตอนแรกเนี่ยแต่ก่อนน้องอาจจะได้มาเนาะแต่บางทีน้องโดนให้พักก่อนก็เลยน้องก็เลยไม่ได้มา
อืม อืม
กลางคัน
ก็คือเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นมันก็เป็นที่แถลงไปก็คือยาวเลยตอน
อืมใช่
อืม ก็คือตอนนี้คิวงานของน้องก็คือเฉพาะขึ้นแสดงอย่างเดียว
ยาว ขึ้นกลุ่มปิดที่ขอนแก่นลงละครน้องจะได้ขึ้นละครอย่างเดียวครับ
อ่า
ละครเวทีอย่างเดียว
แล้วถ้าสมมติว่ามีงานใกล้ๆแถวอุดรขอนแก่นอย่างเงี้ยที่แบบ คุณย่าพาไปได้อย่างเงี้ยจะมีโอกาส
ก็อาจจะพิจารณาพิเศษถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าอยู่ใกล้ของอุดรขอนแก่นที่มันใกล้บ้านจริงๆ
อืม อืมและในส่วนของงานเพลงน้องล่ะที่ตอนแรกเราวางแผนไว้ว่าจะให้แบบทำซิงเกิลให้น้องหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ เสร็จแล้วครับ เหลือแค่รอถ่าย MV เพลงน้องเสร็จแล้ว
อาก็คือยังทุกอย่างยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมครับ ยังเป็นศิลปินค่ายเพลงโตเกียวสังกัดโตเกียวเหมือนเดิมครับ
อา อืมจาก drama ที่มันเกิดขึ้นทำให้มันมีเขาเรียกว่า feedback แฟนคลับบางส่วนของน้องก็มี
อาจจะไม่ได้ปลื้มอาจจะแบบไม่ได้ปลื้มเรา
มาไม่ได้ปลื้มเราเท่าไรอันนี้
ก็อาจจะไม่ได้ปลื้มเรื่องของไม่ได้พึงพอใจของเขา แต่ว่า
อา
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำลงไปน่ะคือเราก็หวังดีอยากให้น้องปรับปรุงตัวแล้วก็เข้าอยู่ในสังคมได้โดยอนาคตน้องก็จะเป็นผลดีต่อน้องถ้าไม่เอาถ้าไม่ถ้าเกิดไม่ช่วยน้องตอนเนี้ยอนาคตน้องจะแย่คือถ้าเราปรับให้เขาเข้าโรงเรียนรับการศึกษาเข้าสังคมเข้ากฎระเบียบทำให้หล่อรวม
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่า
หลอมรวม
เรา
ล้อมรวมล้อมรวมก็คือให้น้องเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมได้แล้วก็ไปทำงานของอื่นได้แต่ตอนนี้น้องยังต้องฝึกอีกเยอะอยู่
อืม อืม อืม
ครับ
อันนี้เราได้มีการแบบว่ากำหนดระยะเวลาหรือเราได้มีการดูไหมว่าเฮ้ยมันจะต้องใช้เวลาเท่าไรในการที่แบบจะรักษาน้องอะไรอย่างเงี้ย
กำหนดระยะเวลา ไม่มีครับไม่มีระยะเวลาคือ จนกว่าเราจะมองว่าน้องโอเค
อืม
น้องสามารถ ตื่นอาบน้ำไปกับเพื่อนได้ในการเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตเพราะทัวร์แต่ละรอบเดินทางครั้งหนึ่ง6-7
อา
ชั่วโมง
อืม
ครับเราจะไม่ทำภาระให้ใครในรถตู้หรือเราไม่อยากสร้างภาระให้กับศิลปินรุ่นพี่นะเพราะเขามาทำงานหาตังค์เนาะเขาไม่อยากมาต้องปลุกใครเพราะว่าเขาก็เหนื่อยพอแรงอยู่แล้วตัวเฉพาะตัวเขาอย่างนี้นะฮะ
อืม อืม อืมก็เหมือนก็คือเราก็สัญญากับแฟนคลับได้เลยว่าเราก็คือยังจะดูแลน้องต่อไปเรื่อยๆแบบนี้แต่แค่ว่าในเรื่องของงานอาจจะต้องมีการแบ่ง
ดูแลเหมือนเดิมดูแลเหมือนเดิม
part บางทีอาจจะไม่ได้ไปร่วมทุกงาน
ใช่ครับ
แล้วมิกมีอะไรอยากจะแบบ
อืม
บอกแฟนคลับที่ไม่เข้าใจที่แบบว่าเออถล่มเราพูดถึงเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออ
อ๋อก็หมายถึงว่า FC น้องคอปเตอร์เนาะที่ไม่เข้าใจบอสบิ๊กว่าทำไมถึงไม่เอาน้องมาแล้ว
อืม
แบบไม่รักน้องอย่างนั้นอย่างนี้เหรอหรือแบบต้องการอันนั้นเด็กเหรอเราก็เลยจะบอกว่าให้มองย้อนกลับไปว่าน้องมาอยู่ตรงนี้เพราะใคร
อืม
แล้วน้องทำอะไรอยู่แล้วน้องเหตุผลอะไรน้องถึงต้องโดนพัก
อืม
ตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดจากความหวังดีถ้าเราไม่หวังดีเราจะบอกเลยว่า
อืม
มาเถอะก็ปล่อยให้คนด่าเธอต่อไปเถอะฉันไม่ได้แคร์แต่นี่เราแคร์ความรู้สึกเด็กด้วยเด็กเขาต้องเติบโตแล้วเขาต้องเรียนรู้แล้ว
อา อา
FC ก็ต้องใจเย็นๆเพราะว่า FC บางคน ใจร้อน
อืมๆ
ถ้าใจร้อนจะให้มานั่งบริหารงานแทนเลยเข้าใจไหมเพราะว่าคนบริหารงานบริหารเป็น 10 FC คนหนึ่งก็อย่างนี้
<laughs> เออ
FC ก็อย่างนี้แล้วเราทำงานน่ะถ้าเราบริหารไม่ได้เรามาอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอก
อืม อืม
แล้วก็ EP 16แล้วเนาะ
อืม
ก็ถือว่านานพอสมควร ในระดับตัวเราเองเราก็จะทำต่อไปครับ
อืม อืมและกับเรื่องขึ้นบ้านใหม่ของน้องที่น้องจะขึ้นบ้านใหม่อันนี้เราจะได้แบบน้องคอปเตอร์ก่อนเอาคอปเตอร์ก่อนเออ
น้องหลังน้องไหน อ๋อ คอปเตอร์ก็ ตอนแรกไม่รู้ว่าน้องจะขึ้นบ้านใหม่ อย่างที่เคยพูดออกไลฟ์สดแล้วเขาก็ไปตัดตรงใน
อืม อืมอืมอืม
ชุดสื่อเนาะ ก็ประมาณว่าผมไม่รู้เขาเมนบอกว่า น้องคอปเตอร์ขึ้นบ้านใหม่จะไปรู้หรือยังคะ
อ่า
ไม่รู้มีบ้านน้องมีบ้านน้องได้บ้านแล้วเหรอไม่รู้
เออเออ
เพราะรู้แต่ว่าน้องได้ที่จาก FC แต่ว่าบ้านหลังนึงที่อยู่ในขอนแก่นน่ะไม่รู้ว่าเขาซื้อให้
อ๋ออืม
ก็เลยตอบว่าไม่รู้แล้วเขาก็เลยไปตัดลงที่ตอบว่าเอ้าบอสไม่รู้อย่างนั้นก็ไม่รู้จริงๆ
อ่า
แล้ววันต่อมาคือเป็นเรื่องมันราวกันเต็มดราม่าหมด
เออเออ
เขาก็เข้ามาเขาก็มาบอกเอออยากจะเข้ามาหาบอสนะเอากระเช้ามาให้แล้วก็ น้องก็มานั่งแล้วก็บอกว่าเออมาเราบุญเด้อสิมีขึ้นมาใหม่ผมก็บอกเออไม่ได้ไปผมติดธุระไม่ได้ไป
อืม อ่าก็คือเราติดธุระตารางงานมันชนกัน
ใช่จะโอนเงินแต่ว่าบอสจะโอนเงินไปทำบุญช่วยนะลูกระหว่างที่นี่แหละเราจะส่งเงินไปทำบุญ
อืมอืม อืม
ช่วย
บอส
กับอีก
พี่กลัวไหมว่าแบบมันจะมีแฟนคลับที่แบบเสี้ยมให้เรากับ
อืม
ทางน้องทางครอบครัวน้องที่แบบ มีการเทียบ
FC น่ะเสี้ยมอยู่แล้วเสี้ยมอยู่แล้วตัวเสี้ยมดีอยู่แล้ว จริงๆ ก็คือเสี้ยมดีก็มี
เออ
เสี้ยมให้เด็กหลงตัวเองเสี้ยมให้เด็กผิดก็มีเพราะแล้วผมมองว่า
อืม
มันอยู่ที่ตัวน้องด้วยแต่
อืม
ยังไงศิลปินเราอ่ะหวังดีเสมอเราจะสอนเสมอถ้าฝ่ายดีก็เอาดีถ้าฝ่ายไม่ดีก็
อืม อืม ก็เออ
ไปหน้าแต่ผมมองว่าน้องน่าจะฝ่ายดีอยู่
เออ
เพราะว่าน้องก็มีอะไรจะถามบอสเออมันแมนบอแมนบอส่วนมาก FC คิดเอง
อืม อืม
ครับ เพราะน้องเขาก็รู้ตัวเขาเองอยู่ว่าทุกวันนี้เขาอยู่เพื่อใครทำอะไรเพื่อใครแล้วเขามาอยู่ตรงนี้ได้เพราะใครผมคิดว่าน้องเขาน่าจะรู้ตัวอยู่ครับ
อืม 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 อืมอ่ะกับอีกขึ้นบ้านใหม่กับอีกน้องอีกคนหนึ่ง
น้อง
คนไหนอีกทำไมล่ะ
น้องเพลง
น้องเพลงเขา
เห็นเขาไลฟ์สด
ใช่น้องเพลงเขาไลฟ์สดว่าเดี๋ยวเขาจะ
เป็นอะไรฮะ
เขาบอกว่าไม่ขึ้นบ้านใหม่แต่เขาก็ไม่ลืมนึกถึงบอสที่
ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็นึกถึงบอสตลอด
หรอ
อ่
แบบ
ผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวฝั่งนู้นด้วยเพราะว่าเฉพาะข่าวตัวเอง
า เยอะอยู่
ก็สมหวังอยู่
เออ
ก็เลยไม่ได้ติดตามข่าวเขาเขาขึ้นมาใหม่แล้วฮะ
เออ ใช่น้องบอกว่าเดี๋ยวก็คือถ้าเกิด
อ๋อ
ได้วันหรืออะไรเงี้ยน้องก็คงน่าจะมีการแบบว่าเชิญ อืม
แต่
จะมีโอกาสไหม
เออจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานเนาะ
ถ้าสมมติว่าน้องเชิญมาเนี่ย
ขึ้นบ้านใหม่เออ
ก็คงไม่ได้ไปหรอกว่าหน้าที่การงานเราก็เยอะเราอาจจะแสดงความยินดีผ่านออนไลน์ดีใจด้วยนะลูกก็จะบอกว่าอย่างนี้แหละก็แสดงความยินดีขอให้ปังๆมันหมาถ้าน้องชวนนะเนาะ
อ่า อืมอืม
ถ้าน้องชวนก็จะบอกว่าเออยินดีด้วยทุกความสำเร็จขอให้ปังขึ้นไปอีกมากกว่าเดิมอะไรแบบนี้ก็คงจะบอกแบบนี้
อืม อ่าและเห็นล่าสุดก็มีการเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะเราจะถ่าย MV ให้กับซีแกรม
อ่าใช่
เมื่อกี้ให้แอบให้น้องโชว์ร้อง
เอา spoil แล้วเหรอ
ใช่ยากมากเลยนะ
เพราะไหม ยากไหม
ยากมากเลยเออนี่ยืนฟังยังแบบ
หายใจไม่ทันเลย
แรปก็แรปไปเถอะแต่เจอซีแกมก็คือจบ
เออ
เพราะมันร้องแบบตับสับคำแบบ
อันนี้ถามถึงความตั้งใจทำไมแบบว่าเพลงมันดูค่อนข้างยากสำหรับน้องอย่างเงี้ย
ผมมองว่าคนไทยชอบอะไรแปลกๆถ้าเพลงมันยากๆเขาก็อยากจะร้องตามเขาพยายามที่จะร้องตาม
เออ อ่า เออ
ขนาดเมลอนเมลอนอะไรยังดังได้ถูกไหม
<laughs>
เราก็ฟังเอ๊ะเมลอนคืออะไรวะวันแรก
เออ
ฟังไปมาก็คือติดถึงวันนี้ก็ฟังทุกวันเมลอนเมลอน
เออ เออ
เหมือนเพลงน้องซีแกมก็ สายหมอลำก็อาจจะฟังว่าเออมันลองยากลองน้ำอะไรดอกของซีนา
เออเออ
ผมว่า
ไม่แน่
น่าก็ไม่แน่ ทุกอย่างไม่แน่ไม่นอน
อืม อืม
แต่เพลงนี้ตั้งแบบเป้าไว้ว่าแบบจะเปรี้ยงเหมือนแบบ
เออ
แม่กลองเหรอแ
แม่กลอง
เออ
ม่กลองหรือเพลงอื่นนี้เหรอ ไม่มีความตั้ง ทุกอย่างต้องเป็นบังเอิญหมด
อืม
แต่ความตั้งใจเรามีอยู่แล้วว่าเออเราตั้งใจแต่เราไม่คาดหวังเด้อบอกกันว่าเราจะบอกเด็กว่าแต่ละคนว่ามีเพลงนะลูกอย่าไปคาดหวังอะไรมาก
อืม
แต่ว่าเราตั้งใจเรามีความหวังเด้
อืม
คนเรามีความหวังได้ แต่อย่าคาดหวังเพราะเราคาดหวังปุ๊บเราจะเสียใจเพราะมันเกิดไม่ได้ตามที่เราคิดเนาะ
อืม อืม
ให้มีแค่ความหวังพอ
อืม อ่ะให้ฝากหน่อย โตเกียวหลังจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรไงบ้าง
เรื่องหมาเรื่องหมา
อ๋อ
หมาหมากลับบ้าน
เอามากลับบ้าน
เออมากลับบ้านเออ
เอามากลับบ้านเพิ่งโพสต์ล่าสุดตอน 2 ทุ่มเหรอ
เออ
ก็จะเอาน้องหมากลับบ้านเพราะว่าน้องหมาก็เป็นหมาผมที่ผมซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่อยู่ด้วยกันเนาะแล้วทีเนี้ยก็มีอะไรบ้างอันนี้ก็เลยผมมันจะไปเอาอยู่แล้วหมาน่ะมีโครงการจะไปเอาอยู่แล้วแต่ว่าตัวเองยังไม่ว่างอยากไปเอาด้วยตัวเองอยากพาน้องขึ้นรถด้วยตัวเอง
อืม อืม อ่า อ่า
ไม่อยากให้คนอื่นไปเอาแต่ทีเนี้ยในเรื่องมันเป็นแบบเนี้ยผมก็เลยว่าเอองั้น
อืม
ผมจะให้คนอื่นไปเอา
อืม
แล้วก็บ้านน้องที่ผมซื้อให้ก็จะเอามาด้วยเพราะว่า
อ่า
บ้านน้องที่ผมซื้อมันมีทั้งแอร์มีทั้งพัดลมมีทั้งหลอดไฟเป็นบ้านหลังหนึ่งเลย
อืม
เป็นบ้านน็อกดาวน์หนึ่งหลัง
อ่า
อย่างล่าสุดเรากลับบ้านไปเป็นยังไงบ้าง ที่ว่าจะไปหาลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไม่ได้เจอลูก ก็ เพราะว่าเขาไม่อยู่
อ่า
พูดแค่นี้คือเขาไม่อยู่
อันนี้เราได้มีการบอกเขาก่อนไหมว่าเราจะเข้าไป
บอกอยู่
อ๋อ
บอกอยู่ครับบอกล่วงหน้าอยู่ว่าจะไปแล้วเราก็รู้ว่าเขาจะกลับวันนี้
อืม อืม
เราก็ไปวันนี้ไง ไปถึงก็ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรก็โอกาสหน้าก็จะไปอีกอะไรเงี้ย
ไม่ได้เจอลูกนานเท่าไหร่
เออ
อุ้ยตั้งแต่ เป็นเดือนแล้วไหมอ่ะ หรือเปล่าไม่รู้เป็นเดือนแล้วอ่ะ
เป็นเกือบเดือนแล้วนะ
จนโตเกียวไม่รู้จำได้หรือเปล่า
<laughs>
แต่นาริตะจำพ่อได้ดีอยู่แล้วโทรมาพ่อตลอดแต่คนเล็กน่าจะตกใจพ่ออยู่ถ้าไปเจอแต่11เนี่ยจะไปรับลูกครับ
เออ อ่า
แล้วเรามีการทำข้อตกลงในการเจอลูกยังไง
เออ
รอศาล
บ้าง
รอสารอย่างเดียว
อย่างเดียวอย่างที่บอกยังศาลยังไม่ได้ขึ้นนัดศาลนัดเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมครับ
อืม
อ่ะ
รอ
อย่างวันที่15นี้ก็จะเป็นวันเกิดเราด้วย
12 ครับ
เออ 12
12
เราจะมีอะไร
12
ของขวัญให้ตัวเองชิ้นใหญ่
ไม่มี ของขวัญตัวเองเหรอ ลูกได้มา2คนหวังแค่ว่าลูกจะได้มาถึงและจะได้อยู่มาจริงๆ
อ่า เพราะเราจะไปหาลูกที่วันที่ 11 ด้วย
10 เพราะว่า ใช่เพราะวันที่11 จะไปรับลูกจะเดินทางไปรับลูกที่ยโส
อ่า
อ่าฮะ
อืม
ก็ไม่มีนั่นแหละคือของขวัญชิ้นใหญ่ที่ต้องได้มา
อ่า
แต่ก็รอดู
ว่าจะเจอไหม
จะได้มา
แต่เขาก็บอกว่าแต่เราแจ้งแล้วนะว่าจะไป เราแจ้งแล้วว่าเราจะไปวันที่11ช่วงเช้า
อ่าฮะ
เออ
ครับ
ไปรับลูกมาในวันสำคัญของเรา
ไปรับลูกมา standby เพราะวันที่12วันเกิดของพ่อ
อืม
ก็เลยอยากให้ลูกทั้งสองมาด้วย
อ่า
ให้อยู่ในวันสำคัญของ
ใช่
อ่ะ